สักพักมาเนี้ยมันมีการถกเถียงกันอยู่สักพักหนึ่ง เนาะ ผมก็เลยอยากจะรู้ว่า อะไรนะที่มันจะ เอ่อ ช่วย protect ช่วยแบบ ให้ทุกอย่างมัน ไม่ลุกลามไปกว่าเดิมนะ เอาเป็นว่าแบบเอาห้าวลีนี้ดีกว่าห้าวลีที่จะปลด อาวุธของคนหยาบ ในทันที เออ เอ่อ ต้องบอกส่วนตัวนะ ผมเป็นคนค่อนข้างหยาบ ถ้าอยู่กับคนสนิทกับเพื่อนนะครับหมายถึงกับเพื่อนนะ เออแล้วก็ถ้ากับเพื่อนอ่ะมันธรรมดาอยู่แล้วมันคุยกันปกติแต่ถ้าเราไปคุยกับคนอื่นเนี่ย หรือว่าถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เจอคนหยาบคายเนี่ย เจอแบบกระทันหันนะโดยไม่มีเหตุผลนะ เออแม้ว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดแม้ว่าทุกคนไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ เออ งั้นเรามาเปลี่ยนเป็น แก้ไข ดีกว่า ดีกว่าจะไปพูดอีกทีนึงในทางที่เลวร้ายนะครับ แล้วก็มีคำที่สามารถทำร้าย คนเราเนี่ยได้มากกว่าดาบ เข็มหอก มีสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้มาก หลายอย่างคำพูดการกระทำของคนอื่นเป็นตัวอย่าง บางคนชอบใจร้ายโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน และ ยากที่จะตอบโต้เอ่อยากนะครับที่เราจะไม่ตอบโต้กลับ แต่ ทุกคนครับควรรู้ว่าการตอบสนอง ของ ของทุกคนเนี่ยที่มีต่อเขาเนี่ยนะครับทำให้เขามีพลังที่จะทำร้ายคุณต่อหรือเปล่า คือเพิ่มพลังในเพิ่มให้เขาแม่งเดือดกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่างั้นวันนี้นะ เอ่อ เราไม่พูดถึงการไฟท์เราไม่สู้เราไม่บวก เราปลดอาวุธพวกนี้ดีกว่า มาปลดอาวุธคนหยาบคาย อืม โดยที่ทุกคนนะครับไม่ได้มองว่าเขาใจร้าย และไม่เกรงใจใคร จำไว้ว่าปฏิกิริยา ของคุณเนี่ย บ่งบอกว่าคุณเป็นใคร อ่ะห้าวลีได้แก่ ง่ายๆครับ ขอบคุณ แม้ว่าคำคำนี้นะจะเป็น ท่าทางพื้นฐานจริงๆนะแต่มันก็ทรงพลังมากนะครับ การหยาบคายกับคนที่หยาบคายกับคุณเนี่ย จะทำให้ทั้งคู่อยู่ในระดับเดียวกันทันทีใช่เปล่า ใช่ไหมล่ะ จะไม่มีความแตกต่าง ระหว่าง คุณกับคู่กรณีเลย ดังนั้น คุณน่ะคือทุกคนเนี่ยนะเอาว่าคุณแล้วกันทุกคนมันยาวดังนั้นคุณนะครับ ก็ไม่ควรหยาบคาย กับใครทั้งนั้นในทางกลับกัน แทนที่จะหยาบคาย ลองเปลี่ยน เป็นคำว่าขอบคุณนะให้เขาไป ขอบคุณ พวกเขาที่พูดคำหยาบคาย สิ่งนี้จะพากพลังของอีกคนนะครับ คุณกำลังเปลี่ยนคำวิจารณ์ของพวกเขาให้เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ อ่า แล้วทำให้คุณอ่ะ จะไม่ปล่อยให้ความคิดด้านลบของพวกเขาเนี่ยอยู่ในใจของคุณด้วย และเป็นคนที่ดียิ่งขึ้น และคุณจะยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น สอง เบเบ เช่นกัน ไม่ว่าจะเจอหยาบคายอะไรขนาดไหนนะ เอ่อ เอา เอาแค่หยาบก่อนนะ อันเนี้ย เนี่ยเป็นวิธีที่เร็วที่สุด แล้วมันเหมาะสมมาก ในการขอให้ใครสักคน shut up ขอให้ใครสักคนหุบปาก และเป็นการดีกว่าที่จะบอก เอ่อ พวกเขาว่าคุณเห็นด้วยกับพวกเขา เออ ไม่เถียงแม่งแล้ว เห็นด้วย เออ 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 อ อะนะ แทนที่จะโต้เถียงกับพวกเขานะครับ และพยายามพิสูจน์ประเด็น คนที่ชอบหยาบคายกับคนอื่นอย่างชัดเจน จะไม่เปิดรับมุมมองของผู้อื่น ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะพูดหรือจะทำอะไร พวกเขาก็ไม่สนใจคุณทั้งนั้นแหละ ไม่รับฟังไม่อะไรแล้วแม่งก็ไม่เลิกหยาบคายด้วย ดังนั้น แค่แกล้งเสแสร้งไป ทำไปว่า อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วครับ แล้วคุณก็เดินหน้าต่อไป คุยกับคนที่ไม่อยากฟัง มันก็เหมือนคุณเตะบอล เอ่อ ไม่เตะบอลสิ อ่ะ พูดเลยก็ได้ เหมือนคุณคุยกับกำแพงอ่ะ อืม คุยทำไมเราก็เดินหลบๆกำแพงไปเจอประตูก็ออกไปนะครับ ประตูนั้น สาม คุณกำลังทำร้ายความรู้สึกของ ของผม ของฉัน ของเรา เมื่อมีคนทำอะไรผิด คุณควรบอก เอ่อ คุณควรบอกนะ ให้เขารู้ แทนที่จะเก็บไว้นะ คือบอกออกไปเลยดีกว่า มันดีกว่าให้เขาทำซ้ำแล้วซ้ำอีก ด้วยการที่เขาไม่รู้ หรือเขาอาจจะรู้ แต่เห็นเราไม่เออออะไรยังไง อืม ให้พวกเขาเนี่ยรู้ว่าพวกเขาจำเป็นต้องแก้ไขมารยาทของพวกเขานะครับ หลายครั้งที่ผู้คนนะ ไม่ได้ตั้งใจมองว่าหยาบคาย แต่บางทีพวกเขาอาจจะพูดอะไรบางอย่างโดยไม่รู้ตัวเพื่อทำร้ายคุณ ในสถานการณ์เช่นนี้เป็นความรับผิดชอบของคุณนะ ที่ต้องพูดด้วยวาจาและบอกพวกเขาว่าบางสิ่งที่พวกเขาพูดหรือทำนั้น ไม่ได้รับการตอบรับจากคุณ วิธีนี้อาจจะทำให้บุคคลหรือพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยระวัดระมัดระวังนะในการเลือกใช้คำพูดในครั้งต่อไปเมื่อพูดคุยกับเรา สี่ ผมคิดว่าเราควรหยุดการสนทนานี่ ที่นี่ อ่า เข้าใจใช่ไหมครับ อ่ะ คือกำลังถกเถียงอยู่ ก็บอกเลยว่า พอละ เรา ผมขอหยุดการสนทนาที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ย ไว้ตรงนี้ แล้วก็ที่นี่ แล้วผมก็จะไม่นำมันไปที่ไหนเด็ดขาด ผมจะไม่ให้มันติดรกสมองผมไปที่ไหน ผมจะทิ้งไว้ที่นี่ และจะไม่พูดถึงมันอีก อืม ก็เพราะผู้คนจำนวนมากเนี่ย ใจร้ายโดยธรรมชาติ ไม่มีอะไรมากมายที่คุณสามารถทำได้เกี่ยวกับมัน แต่สิ่งที่คุณทำได้คือ พาตัว พาตัวของคุณอะออกมาจากจุดนั้นดีกว่า ใช่ไหมครับ เมื่อคุณเห็นว่าคนคนหนึ่งเริ่มพูดอะไรที่ทำให้คุณไม่พอใจ ให้เปิดใจและบอกพวกเขาว่าคุณไม่สนใจ ไม่ว่าคุณจะพูดบทสนทนาอะไร ผมก็ขอไม่สนใจ หรือก็ลองขอให้พวกเขาเปลี่ยนหัวข้อ หรือคุณก็เดินออกไปนะ บางคนหยาบคาย และเป็นหน้าที่ของคุณที่จะหยุดไม่ให้พวกเขาใจร้ายกับเรา ใน ในฐานะที่เราต้องทำงานร่วมกันนะนะ วิธีนี้ทำให้บุคคลนั้นน่ะ ประพฤติตนและอยู่ในเลนของตนเองในครั้งต่อไป เมื่อ เมื่อเราอ่ะพูดถึงการเคารพตัวเองนะ คุณควรรู้ว่าควรขีดเส้นไหน หากผู้พูดไม่ปฏิบัติตาม สุดท้าย เอ่อ หรือว่าเป็นเราเอง หรือว่าเป็นเราเองที่มักจะพูดอะไรในแง่ลบเสมอ ใช่หรือเปล่าครับ ถ้าคุณพูดกับคนที่ชอบดูถูกคนอื่น ถ้าคุณบอกให้พวกเขารู้ว่าเขาพูดในแง่ลบ และไม่ใช่เรื่องที่ดี โทรหาพวกเขานะครับ และบอกให้พวกเขารู้ว่าพวกเขาควรจะต้องปรับปรุงมารยาท เพียงเพื่อให้แน่ใจว่าคุณกำลังพูดในสิ่งนี้ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ทำให้พวกเขาสังเกตว่าพวกเขาพูดแต่เรื่องลบๆ และพวกเขาจะกระจายความคิดลบ และบางทีพวกเขาอาจจะพยายามมองสิ่งต่างๆในเชิงบวกมากขึ้น เมื่อพวกเขาคุยกับคุณครั้งต่อไป ถ้าคิดว่า อืม คลิปนี้จะมีเวลาสัก วันละ เจ็ดสิบแปด ชั่วโมง คือต้องบอกก่อนเลยนะว่า มันมี ความคิด มันมี คลิป มันมี อ่า คอนเทนต์มากมายนะ ที่ผมจะทำลงช่องอะ มันมีเยอะจริงๆนะครับ แต่ว่า เวลาที่ผมจะเรียบเรียงอ่ะ มันไม่พอ แต่ผมอะคิดว่าภายในปีเนี้ย ผมจะเอาอะไรที่แบบ เก็บไว้อัด เก็บ เก็บไว้อัดอั้นไว้เนี่ย จะแบบปล่อยออกมาให้หมดเลย ทั้งในรูปแบบไลฟ์สด แล้วก็ คลิปสั้นเนาะ คลิปธรรมดาอย่างนี้นะครับ ประมาณ ห้า นาที สาม นาที ห้า นาที แปด สิบสอง คือมันมีทั้งเรื่องลึกลับ เป็นเรื่องผีเป็นอะไรก็มีนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณเลยก็มี เกี่ยวกับ เอ่อ วิทยาศาสตร์ออกไปแนวมนุษย์ต่างดาวมันก็มี คดีแปลกๆก็มี คดีที่น่า กลับมาศึกษาเพื่อที่จะเรียนรู้ และป้องกันไม่ให้เกิดคดีแบบนี้ หรือว่าพอเกิดขึ้นเราควรจะตามรอยคดีพวกนี้จากจุดไหนอย่างเงี้ย มันก็มี มันเยอะจริงๆ อ่ะ จับต้นชนปลายเตะไปเตะมาไม่ถูก ทำเพลย์ลิสต์ค้างไว้ก็เยอะ เอาอันนี้เลยดีกว่าครับ นี้ ใช้ได้ พอที่จะ ปลดอาวุธของไอ้พวกหยาบคาย ปลดอาวุธ เอ่อ ของไอ้พวกกักขะได้นะครับ ก็ลอง เอาไปใช้ดู เอาคำไหนก็ได้อะ เอา เอาคำแรก ขอบคุณ หรือ สอง คุณพูดถูก สาม เอ้ย คุณแบบ ผมรู้สึกไม่ ไม่ดีเลยที่คุณพูดอย่างนี้ อ่า สี่ เออ ผมคิดว่า <coughs> เราค่อยคุยกันวันหลังดีกว่านะ อ่า สั้นๆสรุป แล้วข้อห้า อืม ทำไมคุณถึงมองโลกในแง่ร้ายจังเลย อ่า นี่แหละ การปลด skill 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 การ ปลด อาวุธ ของคนหยาบ แต่ถ้า <coughs> ทั้งหมดที่คุณทำมา ห้า ข้อเนี้ย ไม่ได้ผล ผมแนะนำให้เลือกข้อสี่ และก็อย่ากลับมามีข้อไหนอีกเลยใน ห้า ข้อนี้นะครับ เพราะว่าคนคนนั้นน่ะ ควรจะให้มันอยู่ปล่อยมันคุยไปคนเดียวเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ C O ทู รหัสตอนฟังจบ ขอบคุณมากๆ หวังว่า ผมจะได้รับเกียรติในการตั้งใจทำคลิปนี้จากใครสักคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ